ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน สามเณรปัญหา สามเณรปัญหา อะไรชื่อว่าหนึ่ง คือสัตว์ทั้งปวงตั้งอยู่ได้เพราะอาหาร อะไรชื่อว่าสอง คือนามและรูป อะไรชื่อว่าสาม คือเวทนาสาม อะไรชื่อว่าสี่ คืออริยสัจสี่ อะไรชื่อว่าห้า คืออุปาทานขันธ์ห้า อะไรชื่อว่าหก คืออายตนะภายในหก อะไรชื่อว่าเจ็ด คือโพชฌงค์เจ็ด อะไรชื่อว่าแปด คืออริยมรรคมีองค์แปด อะไรชื่อว่าเก้า คือสัตตาวาสเก้า อะไรชื่อว่าสิบ คือผู้ประกอบด้วยองค์สิบ ท่านกล่าวว่าเป็นพระอรหันต์ ชื่อว่าเจ็ดคือโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ด คือธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ ประกอบไปด้วยหนึ่งสติ คือความระลึกได้ สำนึกพร้อมอยู่ ใจอยู่กับจิต จิตอยู่กับเรื่อง สองธรรมวิจยะ คือความเฟ้นธรรม ความสอดส่องสืบค้นธรรม 3. วิริยะคือความเพียร 4. ปีติคือความอิ่มใจ 5. ปัสสัทธิคือความสงบกายสงบใจ 6. สมาธิ คือความมีใจตั้งมั่น จิตแน่วในอารมณ์ 7. อุเบกขา คือความมีใจเป็นกลาง เพราะเห็นตามเป็นจริง ชื่อว่าเจ็ดสำเร็จได้ในโพชฌงค์ ธรรมประสงค์ตรงมรรคาพาข้ามได้ องค์มรรคธรรมนำตรัสรู้สู่ฝั่งไป โพชฌงค์ให้บันไดธรรม ตามวิธี ชื่อว่าแปดคืออริยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดหรืออัฏฐังคิกมรรค เรียกเต็มว่าอริยอัฏฐังคิกมรรค แปลว่าทางมีองค์แปดประการอันประเสริฐ องค์แปดของมรรค หรือ มรรคังคะ มีดังนี้ 1. สัมมาทิฏฐิ คือเห็นชอบได้แก่ความรู้อริยสัจสี่ หรือเห็นไตรลักษณ์ หรือรู้อกุศลและอกุศลมูลกับกุศลและกุศลมูล หรือเห็นปจิจจสมุปบาท ประการที่สองสัมมาสังกัปปะ คือดำริชอบได้แก่เนกขัมมะสังกัปปะ อัพยาบาทสังกัปปะ อวิหิงสาสังกัปปะ ดู กุศล วิตกสาม 3. สัมมาวาจา คือเจรจาชอบ ได้แก่วจีสุจริตสี่ 4. สัมมากัมมันตะ คือกระทำชอบ ได้แก่กายสุจริตสาม 5. สัมมาอาชีวะ คือเลี้ยงชีพชอบ ได้แก่ เว้นมิจฉาชีพ ประกอบสัมมาชีพ 6. สัมมาวายามะ คือพยายามชอบ ได้แก่ประธาน หรือสัมมัปปทานสี่ 7. สัมมาสติ คือระลึกชอบ ได้แก่สติปัฏฐานสี่ 8. สัมมาสมาธิ คือตั้งจิตมั่นชอบ ได้แก่ฌานสี่ ชื่อว่าแปดอริยมรรคแปดองค์ ทางประสงค์จงเดินไปให้ถ้วนถี่ มีปัญญาศีลวัตรสมาธิดี มรรคานี้ที่ผลส่ง ตรงที่ใจ